NLP เป็นตัวย่อครับเป็นสายจิตวิทยาชื่อว่า Neuro Linguistic Programming เป็นเรื่องของ โมเดลเรื่องของการทำความเข้าใจจิตวิทยาการทำความเข้าใจเรื่องการทำงานของสมองครับโดยผ่านโครงสร้างของภาษาและพฤติกรรมของมนุษย์ซึ่งโมเดลพวกนี้เนี่ยครับมันเป็นโมเดลที่ทำให้ ที่เราหยิบโครงสร้างพวกนี้เนี่ยครับมาใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ครับอัน NLP เนี่ยตัว Score Model ของ NLP เนี่ยครับเป็นเครื่องมือในหมวดที่เรียกว่าเป็น Diagnostic Tool คือเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์โครงสร้างของปัญหาซึ่งเรามาใช้ในการวิเคราะห์โครงสร้างของปัญหาในระดับพฤติกรรมแล้วก็เพื่อที่จะทำความเข้าใจครับ แล้วหลายครั้งเราพบว่ามันมีจุดที่น่าสนใจครับ ก็คือว่า <coughs> หลายครั้งเนี่ยครับเราเจอ2ตัวที่มันขัดแย้งที่มัน เมื่อเราวิเคราะห์ในเรื่องของตัว score model ไปเนี่ยครับสิ่งที่เป็น cause คือสามรากของปัญหากับสิ่งที่เป็น effect เนี่ยเราพบว่าหลายครั้งมันเจอสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่อยากได้ทั้งคู่ ยกตัวอย่างเช่นตอนที่อบรมเรื่องนี้เนี่ยครับกับอาจารย์ที่สิงคโปร์จะทำการบ้านกับเพื่อนเมื่อประมาณสักเกือบ20 ปีที่แล้วแต่ก็ยังจำได้ครับก็คือว่าเพื่อนเขาบอกมีปัญหาครับว่า ในส่วนตรงนี้เนี่ยครับ เขาอยากจะไป แม่เนี่ย ฝากงานให้ไปทำงานกับบริษัทของเพื่อนแม่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็น Junior Management คือทำให้เขามีความก้าวหน้าในอาชีพการงานเพิ่มขึ้นแต่เขากลัวไม่กล้า ที่จะไปแต่เขาไม่อยากไปทำงานที่บริษัทแม่เขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำงานอยู่ที่บริษัทข้างนอก แล้วก็ถามครับว่ามัน เกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็บอกว่าในส่วนของการทำงานตรงนี้เนี่ยครับถ้าหาก เขาทำงานที่บริษัทเพื่อนแม่เนี่ยครับแล้วทำไม่ดีเนี่ยครับแล้วทำออกไปแล้วทำงานไม่ดีคือทำงานไม่ดีเนี่ยครับแล้วเพื่อนแม่เอากลับไปบอกไป feedback ไปบอกกับแม่เนี่ยว่าเขาทำงานไม่ดีเลยแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวแม่เขาจะเสียใจ ดังนั้นเขาพอเขาไปทำงานเนี่ยครับมันเกิดทำถ้าหากทำไม่ดีทำให้แม่เสียใจถามว่าการันตีได้ไหมว่าเขาไปทำแล้วจะถูกใจเพื่อนแม่เขาบอกว่าก็คือยังไม่เคยเจอกันไม่เคยคุยกันไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนไม่รู้หรอกว่าทำงานยังไงถูกใจไม่ถูกใจแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าเกิดทำแล้วไม่ถูกใจเนี่ย แล้ว มัน feedback มาไม่ดีเนี่ยแม่จะเสียเพื่อนซึ่งทำให้แม่ เสียใจ แล้วถามว่าแล้วปัญหานี้ไม่เป็นอะไรล่ะก็ตัดสินใจว่า ไม่อยากทำให้แม่เสียใจก็เลยไม่ไปทำงานกับบริษัทเพื่อนแม่ก็หางานสมัครงานที่อื่นเขาก็บอกว่าพอไม่ทำงานกับที่บริษัทเพื่อนแม่เนี่ยครับแม่ก็รู้สึกว่าเนี่ยแม่อุตส่าห์หา opportunity ดีๆมาให้มาบอกให้เพื่อนมาให้ไปทำงานตำแหน่งดีๆมีเงินเดือนที่ดีมีความโอกาสก้าวหน้าของอาชีพเนี่ยนะแล้วเขาไม่เข้าไปทำตรงนี้แม่เขาก็เสียใจ พอเป็นแบบนี้เนี่ยครับเขาแบบพอเราวิเคราะห์เห็นตรงนี้ครับเรารู้ปัญหาเลยครับว่าอ๋อสาเหตุที่เขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าตกลงแล้วเลื่อนตลอดว่าไม่ไปเริ่มงานที่บริษัทเพื่อนแม่สักทีแต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าไม่ไปเริ่มงานที่นั่นเพราะการ ไม่ว่าเขาจะทำตรงนั้นหรือไม่ทำตรงนั้นเนี่ยครับมันทำให้แม่เสียใจทั้งคู่ พอเป็นแบบนี้มันก็เลยถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆออกมาพอเราเข้าใจโมเดลตรงนี้ครับเรารู้เลยครับว่าอ๋องั้นสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยนะเขาควรจะปรับโมเดลใหม่ว่าถ้าอย่างนั้นเขาต้องทำอย่างไรให้แม่ดีใจ พอเป็นแบบนี้เขาพอเราเริ่มคิดได้ครับเขาแบบถ้าอย่างนั้นเขาก็ไปเริ่มพูดคุยแล้วเอาปัญหาที่เขาเก็บไว้กับตัวเนี่ยครับไปคุยกับแม่ไปปรึกษาว่าเนี่ยเขาคิดว่าเป็นแบบนี้เขากลัวว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วเราจะอย่างไรดีปรากฏว่าพอเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยครับ solution มันเกิดขึ้นได้ง่ายก็คือก็แค่ไปคุยกับแม่พอคุยเสร็จแล้วก็กลับเราอีกอาทิตย์หนึ่งครับเราเจอกันทีเขาบอกคุยกับแม่แล้วสบายใจมากแม่ก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่เห็นปัญหาเลยเอาที่ลูกสบายใจเขาบอกเขาเครียดมาอยู่เป็นเดือนแล้วว่าเนี่ยแม่บอกให้ไปทำงานที่บริษัทเพื่อนแม่แล้วไม่ไปสักทีแล้วก็แบบเจอกี่ครั้งแม่ก็ย้ำเรื่องนี้ไม่มีความสุขในการกลับบ้านตอนนี้เข้าใจคุยกันรู้เรื่องและเข้าใจ ก็กลับบ้านได้ เพราะฉะนั้นแบบนี้ครับหลายครั้งเนี่ยครับเรื่องของการทำ diagnostic ที่มันมีความชัดเจนจนกระทั่งเราเห็นครับว่ารากของปัญหาของมันจริงๆแล้วคืออะไรเนี่ยครับมันทำให้เราเริ่ม ต้นในเรื่องของเรียกว่าเป็น framing สิ่งที่ฝรั่งเรียกว่า framing high impact problem statement คือชุดของคำถาม ที่มันมีที่เมื่อเราตั้งคำถามตรงนี้เมื่อเราแก้โจทย์ตรงนั้นได้เนี่ยครับมันจะเกิด impact การเปลี่ยนแปลงในระดับที่สูงเนี่ยที่มันเกิดขึ้นง่าย นั้นตรงนี้เนี่ยครับมันเป็นกรอบของเครื่องมือครับในเรื่องของการทำ diagnose แล้วก็ในเรื่องของ diagnose พวกเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยครับเป็นเครื่องมือที่เหมาะกับเรื่องของการแก้ปัญหาที่เราเรียกว่าเป็น complicate ครับคือเป็นปัญหาที่มันมีเทอมมันมีความชัดเจนมันรู้ว่าทำอะไรดีทำอะไร